ที่อุทยานแห่งชาติคลองลาน อำเภอคลองลาน นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร มอบหมายให้นายอนุชา พัสถาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ ไทยแลนด์โอเพ่น ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนามที่ สอง โดยมีนายสุรชัย โภคะมณี หัวหน้าอุทยานแห่งชาติคลองลานกล่าวรายงาน พร้อมด้วยพลเอกเดชา เหมกระศรี รองประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ รองประธานสมาพันธ์จักรยานแห่งเอเชีย นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย นายมานพ นิ่มทับทิม นายอำเภอคลองลาน นางสาวสุรัชตา มาเมตตา ผอ.กกท.จังหวัด นายสุภชัย ศรีงาม นายกสมาคมกีฬาจักรยานชากังราวจังหวัด นายบรรจง รุจนยุทธ นายกเทศมนตรีตำบลคลองลานพัฒนา ผู้แทนส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ และผู้เข้าร่วมแข่งขันกว่า ห้าร้อย คน เข้าร่วมภายในงาน โดยจังหวัดกำแพงเพชรได้รับเกียรติจากสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาทางเรียบ ไทยแลนด์โอเพ่น ชิงแชมป์ประเทศไทย และการแข่งขันจักรยานประเภทถนน